เอาพูดถึงหวยใต้ดินคุณผู้ชมฮะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่รัฐบาลพยายามจะแก้หวยใต้ดิน ก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหวยสามตัวหวยหกตัวเราไปถามถามคุณผู้ชมหน่อยถามว่าดีไหมไปถามพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าบอกดี
เออ ครับ อืม
ดีเพราะว่าเอาใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินได้
อืม ครับ
แต่ถ้าถามว่าเอ๊ะจะแก้ปัญหาพวกหวยใต้ดินได้ไหมไม่น่าจะได้หรือแก้ปัญหาพวกสลากแพงได้ไหมไม่น่าจะได้
ไม่ค่อยเชื่อมั่น ครับ
เราส่งนักข่าวของเราไปคุยกับหลายพื้นที่เอายกตัวอย่างไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดตรังกันบ้าง
ครับ
จุดที่เขามีการขายมากที่สุดก็คืออะไรสี่แยกหอนาฬิกาเทศบาลนครตรัง
ใช่เมื่อก่อนขายกันเต็มไปหมดเลยอ่ะอันนี้ดูดิ
อ๋อคน ล่อยหล่อแล้ว
คนขายมากกว่าคนซื้อ
แต่ก่อนเนี่ยจะขายกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รายด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้เหลือประมาณสิบกว่ารายเท่านั้นเอง
ครับ
ถามพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นบอกว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าที่ลดแบบนี้ก็มาจากไอ้ขายหวยสลากดิจิตอลก่อน
เอาแอปเป่าตัง
แอปเป๋าตังนี่แหละฮะคือเขาก็บอกเลยแต่ตอนนี้ เขาก็ขายกันเนี่ยคุณผู้ชมอาจยอมรับนะว่าต้องขายร้อยหนึ่งอ่ะ
เขาขายแปดสิบบาทไม่ได้
ขายแปดสิบบาทไม่ได้แล้วหากรวมชุดอ่ะเขาก็ต้องขายอยู่ที่เท่าไหร่เจ็ดร้อย
ห้าใบเจ็ดร้อย
ถูกต้องห้าใบเจ็ดร้อยก็คือตกใบละหนึ่งร้อยสี่สิบไหม
เออ
ตกใบละหนึ่งร้อยสี่สิบ คือเอาจริงๆนะแม้ลูกค้าต้องการเลขที่เขาอยากได้อะพอมาเห็นหวยชุดแบบนี้เขาก็ไม่เกี่ยงราคาหรอกเขาก็ซื้อถูกไหมแต่ถามว่าเอาแล้วที่รัฐบาลเขาจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเรื่องสามตัวหกตัวเป็นยังไงกันบ้างมีทั้งเต็งโต๊ดมีอะไรอย่างเงี้ยแก้ปัญหาหวยใต้ดินเขาก็บอกว่าก็ดีนะคือ
อ่า ครับ อืม
เอาของใต้ดินมาอยู่บนดิน
ครับ
มันก็น่าจะดีแก้ปัญหาหวยใต้ดินได้ แต่ถ้าถามประชาชนเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่า ของจริงอะนะมันรับมาแพงตั้งแต่ต้นอะ
ครับ เออ
มันรับมาแพงตั้งแต่ต้นมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคือตั้งแต่ต้นมันแพงจะให้เขามาขายถูก
ครับ
ก็ไม่รู้จะขายยังไงเหมือนกันอ่ะลองฟังเสียงดูครับ
เออเข้าใจนะ
น่าจะได้ครับไม่น่าจะได้จากการดูน่าจะมาแพงมาแล้วครับ ถึงจะมาขายแปดสิบคงเป็นไปไม่ได้นะครับก็เลยต้องเข้าใจคนขายเอาไว้ตรงที่ครับถ้าเป็นใต้ดินมันจะเป็นพวกคนผู้สูงอายุเพื่อว่าคนแก่คนไหนแต่ว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับ คนรุ่นใหม่มากกว่าครับผมเพราะว่าคนแก่พวกเทคโนโลยีนี้มันจะ เข้าถึงยากนะผมว่าครับ ใช่
อ่ะเห็นไหมบางคนนี่แสดงความเห็นมาคุณผู้ชมฮะ
ครับ
คิดว่าแก้ไม่ได้ แต่มีทางเลือกให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น
อ่า
อ่าบางคนก็บอกว่าที่คุณโจบอกไปอั้นเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ
อั้นคำว่าอั้นเนี่ยอั้นนี่หมายความว่าเป็นหวยใต้ดินถูกไหมอ้าวจะเป็นหวยใต้ดินมิฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลพยายามจะเอาใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดิน
<laughs> ขึ้นมาอยู่บนดินอ่ะ
มิฉะนั้นต่อไปหกสองห้าคนก็สามารถซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้
เออก็ซื้อเลยคุณผู้ชมเพียงแต่ว่านี่แหละ มันยังไม่เกิดไงไอ้เลขสามตัวที่ว่าเนี่ยก็เลยยังมองผลกระทบที่ชัดเจนไม่ได้นะเพราะสุดท้ายก็ไม่รู้มันจะดีหรือมันก็ไม่ดีแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับประชาชนเนี่ย
ครับ ใช่อืม อืม ครับ
ดีแน่นอน
ดีฮะมีตัวเลือกเยอะๆอืม
คนที่ซื้อหวยถูกไหม เออแต่พ่อค้าแม่ค้าไงเขาก็อาจจะกระทบไป
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้